เอามือทั้งสองประคองที่ตัก มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ไม่ต้องมองใคร มองใจเราก็พอ ไม่ต้องมองคนมองตนก็พอ ไม่ต้องสนใจใครสนใจเราก็พอ ไม่ต้องสอนใครสอนเราก็พอ ไม่ต้องบอกใคร ดูกายดูใจเราไว้ก็พอ มืดนอกก็เพราะว่าขาดแสงไฟ มืดในเพราะขาดแสงปัญญา มืดโลกาเพราะขาดแสงอาทิตย์มืดจิตเพราะขาดแสงธรรม เมื่อเรา ถวายผ้ากฐินเสร็จ เป็นการให้ทานหรือว่าวัตถุทาน ทานภายนอก มันเป็นบุญต่อไปแล้วก็ทำจิตเราเป็นกุศลด้วยการฟังธรรม ทานเนี่ย ทานภายนอกควรทำให้ไว ทานภายในควรทำให้เร็ว ทานภายนอกควรทำให้ไวคืออะไร ทานภายนอกหมายถึงวัตถุเข้าของอย่างเช่นเรา มาถวายจีวร มาให้ทาน มาทำบุญกฐินเนี่ย มันเป็นของวัตถุภายนอก คือนอกกายเรา ซึ่งเป็นสมบัติของเราก็ เราก็มาทำทานแต่ทานภายนอกเนี่ยทำให้ไว ทำไมอาจารย์จะว่าทำให้ไว ก็เพราะว่าชีวิต ของมนุษย์มันไม่นานนะโยมเคยคิดไหม อายุขัย70ประมาณนั้นนะ80 ปีนี่ก็น้อยแล้ว เพราะนั้นใคร ใกล้แล้วหรือเลยแล้วก็จะรู้ตัวเอง อันบางคนก็เหลือไม่กี่ปีนะปี2 ปี5 ปี10 ปีบางคนอาจจะเยอะหน่อยเด็กๆ เพราะนั้นก่อนที่เราจะลาโลกนี้ไปนะทานภายนอกควรทำให้ไว เราต้องรีบทำนะไม่รู้ว่า เราจะอยู่ในโลก ไปได้กี่วัน การสั่งสมบุญเนี่ยนำสุขมาให้ ถ้าเราเกิดอีกเนี่ยถ้าบุคคลไม่ให้ทานเนี่ยลำบากนะ อย่างเช่นเราสวดบทเมื่อคืนเนี่ย นิธิกันทคาถา บุญที่เราทำ จะทำให้เกิดอย่างเช่นเป็นเศรษฐีนี่ก็เพราะเกิดจากการให้ทาน เป็นพระราชาก็เกิดจากการให้ทาน เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็มาจากทาน ไล่ไปจนถึง ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พระปัจเจก พระพุทธเจ้า แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ล้วนแต่มีทานเป็นเบื้องต้นดังนั้นเรียกว่าทานบารมี บุคคลไม่ให้ทานนี่ เกิดชาติหน้าเนี่ยจะลำบาก เพราะว่า ทำอะไรก็ฝืดเคือง เพราะตัวเองไม่เคยให้ทานไว้ นั้นผู้ใดให้ทานไว้นี่ จึงชื่อว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาท เราก็ทำบ่อยๆถ้ามีโอกาสให้ทาน ทานเนี่ยทำให้ไว ก่อนที่เราจะพลัดพรากจากโลกนี้ไป การทำทานเนี่ยจะให้ได้บุญมาก เราต้องตั้งเจตนา คือหวังประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคนรับ ว่าเราให้สิ่งนี้ไปเนี่ย ผู้รับเนี่ยจะได้ประโยชน์หรือว่าสงเคราะห์เห็นประโยชน์แล้วก็ให้โดยไม่หวังผลนะ บางทีเราทานไม่เป็นเราทานหวังผลเนี่ยมันก็มีโทษนะ สังเกตไหมบางคนไปทำทานมาทำบุญมา บางคนบ่นนะเขาไม่เคยเห็นความดีของเราเลย โอ้ยเราช่วยเขาตั้งเยอะ ไม่เห็นความดีของเราเลยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็แสดงว่าทานนั้นอ่ะมันไม่บริสุทธิ์มันทานหวังผล จะให้ดีนะทานนะก็คือทิ้งไปเลยอย่างเช่นเรามาถวายกฐิน หรือทำทานที่อื่นอ่ะ เราเห็นประโยชน์แล้วก็ให้ขาดไปเลย ไม่ต้องหวังให้เขา มาตอบแทนเราหรือไม่หวังแม้ทั้งคำขอบคุณ ทานแบบนี้ได้นิสงส์มากนะ อย่างเมื่อเราไปเลี้ยงเด็กไปเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ได้หวังผลตอบแทนนะเรามีความสุขนะทำแล้ว นั้นทานเนี่ยอย่าไปหวังผล ถึงเราไม่หวังมันก็ได้นะทานเนี่ย การให้ทานเนี่ยมันกำจัดความโลภกำจัดความเห็นแก่ตัว เมื่อเราให้ทานบ่อยๆความเห็นแก่ตัวลดลงมันจะเป็นปัจจัยให้เรารักษาศีลได้ง่าย ที่เรารักษาศีลไม่ได้ก็เพราะว่ามันเห็นแก่ตัวนั่นแหละ เพราะเห็นแก่ตัวจึงไปฆ่าสัตว์ไปเบียดเบียนสัตว์มาเพื่อตนเอง เพราะเห็นแก่ตัวจึงไปลักทรัพย์ เห็นไหมคดโกงกัน ทุกข้อแหละ ไปโกหกเห็นแก่ตัวเท่านั้น แม้แต่ดื่มสุราเนี่ยก็เห็นแก่ตัว บางทีก็ลืมลูกลืมเมียลืมครอบครัวเป็นนี่ครัวเกิดจากความเห็นแก่ตัวเท่านั้น ถ้าเราให้ทานบ่อยๆ ความเห็นแก่ตัวลดลงเนี่ยศีลมันจะ รักษาได้ง่าย เมื่อทานดีศีลดีภาวนาก็ไปได้เร็ว นั่นทานภายนอกทำให้ไวทานภายในทำให้เร็ว อะไรคือทานภายใน ทานภายในคืออะไรเรานึกออกไหม ทานเนี่ยแปลว่าเอาออก หรือทิ้งไปนั่นแหละ คือให้ไปไม่อยู่ในกรรมสิทธิ์ของเราอย่างเช่นเรามาถวายกฐินเนี่ย ไม่ใช่ของพวกเราแล้วนะถวายแล้วเป็นของ พระคุณเจ้าที่เราถวายเอาคืนก็ไม่ได้ก็เป็นของท่านแล้ว งั้นทานภายในทำให้เร็ว ทานภายในก็คือเราควรสิ่งที่ควรทานออกก็คือโลภะ โทสะโมหะ บางทีเราทานเฉพาะภายนอก ทานภายนอกมันไม่สุขใจนะถ้าไม่ทานภายใน ถ้าความโลภยังเผาอยู่ก็ไม่สุขหรอก ความโกรธผู้ใดขี้โกรธก็ไม่สุขนะผู้ใดฟุ้งซ่านก็ไม่สุขนะ เมื่อภายนอกเราทำให้ไวทานภายในทำให้เร็ว อย่างเช่นเวลามันโกรธขึ้นมาเนี่ย เราอย่าให้มันอยู่นาน สละไปเลยทิ้งมันไปเลยความโกรธนะ บางที เราก็ไม่อยากทิ้งมันนะ ชอบมันเหลือเกินความโกรธเนี่ยอยากให้แต่คนอื่นทิ้งความโกรธ อย่างเช่นเราสนทนาธรรมกันเมื่อคืนเนี่ย ระหว่างคนสองคนโกรธกันใช่ไหม ส่วนมากเราอ่ะอยากให้คนอื่นหายโกรธก่อน อยากให้เขายิ้มก่อนใช่ไหม เธออย่ามาโกรธฉันสินะ แต่ฉันโกรธไม่เป็นไรจะคิดอย่างนั้นมั้ง ที่จริงแล้วนะถ้าคนสองคนโกรธกันนะ สมมติเราไปโกรธใครก็ตาม ถ้าเราดูออกว่าความโกรธเนี่ยเป็นทุกข์ เป็นไฟเผาใจเราเนี่ย เรารู้ทันความโกรธ ความโกรธจะดับไป เพียงแต่เรารู้ทันตรงนั้นแหละ ยิ่งเราเป็นนักกรรมฐานพอโกรธมาปุ๊บเรารู้ทัน ถ้าเราเจริญอานาปานสติแล้วก็อยู่กับลมหายใจความโกรธก็ดับไป เมื่อความทุกข์ความโกรธมันดับไป เราก็เย็นสงบ ส่วนผู้ที่เขาโกรธเราอยู่นะ เขาไปหายโกรธก็เรื่องของเขาสิเนาะใช่ไหม ไฟไหม้ใจใคร ก็ไหม้ใจคนอื่นน่ะไม่ใช่ว่าไหม้ใจเรานะ นั้นผู้ใด สามารถรับความโกรธได้ไวอ่ะ ผู้นั้นจะได้รับความสุข นั้นต่อไปแล้วอย่าไป เกี่ยงกัน โดยเฉพาะพ่อบ้านในบ้านอยู่ด้วยกันเนี่ยชอบ เป็นอยู่เรื่อยหรอก เอาสมมติภรรยาโกรธหรือสามีโกรธกันขึ้นมาใช่ไหม ภรรยาก็ไม่ต้องไปอยากให้สามีหายโกรธหรอกเขาอยากทุกข์ก็ปล่อยนั่นแหละเอาทุกข์ให้เข็ดเลย ใช่ไหม หรือภรรยาโกรธ สามีก็ไม่ต้อง ไปอยากให้ภรรยาหายโกรธหรอกให้เราหายโกรธก็พอ เขาโกรธไปมากๆแล้วก็ทุกข์เขาจะอยู่ที่เขาเองอ่ะ เราดับไฟที่เราก็พอ เหมือนกับไฟแล้วไหม้หัวเราเนี่ย กับไหม้หัวคนอื่นเนี่ย เราต้องรีบดับที่ ไฟที่ไหม้หัวเรา เนี่ยทานภายในอ่ะ ทานความโลภทิ้งไปทานความโกรธทิ้งไปทานความหลงสิ้นไป ความหลงนี่ก็ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะ คือหลงคิดนะเราเคยสังเกตไหมเราหลงคิดทั้งวัน มนุษย์นะมันทุกข์เพราะความคิด ตื่นมาทุกข์แล้ว ถ้าเราดูออกนะไม่คิดไม่ทุกข์นะใจนะ ตื่นมามันก็ไปคิดกังวลก็ทุกข์ ทุกข์กับลูกกับหลานกับสามีกับครอบครัว บางคนเลยคิด อาฆาตพยาบาทก็โกรธขึ้นมาอีก บางคนถึงไม่คิดไปในความโกรธก็ตามแต่จิตก็ฟุ้งซ่าน จิตมันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างมันไม่มีความสุขหรอก ไอ้ความคิดน่ะเป็นตัวเปิดเกมเลยแหละ พอคิดขึ้นมาเดี๋ยวความโลภก็จะตามมา คิดขึ้นมาความโกรธก็ตามมา เราไปดูนะไปหัดดู อาจารย์ในพวกเราทานภายนอกแล้วเนี่ย มันยังไม่สุข จริงนะต้องมาทานภายใน วิธีทานภายในก็ได้บอกแล้วเมื่อคืนเนี่ย เราต้องหาเครื่องอยู่หรือบังเกอร์เรียกว่าบังเกอร์ในสมัยนี้เนาะ หาป้อมยามอยู่แล้วกันหาบ้านอยู่ เพื่อเราวิหารธรรมอย่างที่เรานั่งอยู่เนี่ย เราอย่าให้จิตล่องลอยสิเราก็ลองภาวนาพุทโธดูสิ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มันจะทุกข์เป็นไหมอยู่กับพุทโธเนี่ยไม่มีนะมีแต่สุขอย่างเดียวเราลองดูสิไม่เชื่ออาจารย์ พุทโธไปเย็นลงเย็นลงสงบไปเลยนะ เรานั่งฟังธรรมอยู่ก็รู้สึก ถึงร่างกายที่หายใจท่องพุทโธพุทโธมันคิดมาไม่เอา ไอ้ความคิดเป็นพิษเป็นภัย เป็นตัวนำเราไปสู่ทุกข์ คิดเรื่องใดไม่เอาทั้งนั้นเนี่ยอยู่กับพุทโธสบายสบาย เวลาเราเดินไปทำงานหรือ ใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเราก็ภาวนาได้พุทโธท่องไปพุทโธพุทโธ หรือดูการเคลื่อนไหวก็ได้ให้จิตมันอยู่กับกายเนี่ยให้อยู่ภายใน อย่าปล่อยให้จิตฟุ้งซ่าน มันคิดมารู้ทันปล่อยมันผ่านไปเลยคิดมารู้ทันปล่อยผ่านไปเลย ถ้าใครทำได้อย่างนี้นะ ไม่ค่อยทุกข์หรอก ถ้าใครทำไม่ได้มันก็ทุกข์นะ มันไม่ยกเว้นใครเลยนะ นักปฏิบัติธรรมจะเข้าใจแต่คนใหม่เนี่ยอาจจะยังงงๆถ้านักปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเข้าใจชัดเลย จะสามารถหาความสุขได้ โดยที่อยู่คนเดียวนั่นแหละ สุขจากการไม่มี และเป็นสุขจริงด้วยนะ มองไปในทางโลกจะสงสารเขาแล้วนะจะเป็นพวกที่มีเงินเยอะๆมียศ นายพลนายอะไรแล้วแต่ ถ้าเรามองเห็นเขาเนี่ยเป็นคนฟุ้งซ่านอยู่เราจะเห็นว่าคนนั้นไม่สุขหรอก เราดูตามสื่อก็ได้ สื่อทาง YouTube ทาง Facebook อะไรไปดู มีแต่คนหลงเท่านั้นเลย ด่ากันไม่รู้จักกันยังด่ากันได้ในสมัยนี้โอ้โหด่าเก่งเหลือเกินเนาะ ไอ้เขาเถียงอยู่ที่อื่นยังไปร่วมด่าเขาไปทำ <laughs> เป็นไปทั่วเลยนะสมัยเนี่ยมันฟุ้งเนี่ยเราฟุ้งซ่าน ถ้าเราสงบแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจโลกว่าถึงเขาจะมีอำนาจมียศมีเงินเขาก็ไม่สุขหรอกถ้าเขายังฟุ้งซ่านอยู่ เดี๋ยวก็เรื่องนี้มาคิดก็เศร้าเป็นโรคซึมเศร้าคนรวยยิ่งเป็นเยอะ เอาเรื่องนี้มาคิดก็กังวล อยู่แค่นั้นแหละกุ้มกังวลอยู่ กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นเพลิงนอนอยู่ยังเป็นเปลวอ่ะ ถึงเราจะมีเงินเยอะๆมียศใหญ่ๆเนี่ยถ้ามันไม่สุขมันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหม ถึงเราไม่มีสักบาทแล้วนั่งอยู่นะ พุทโธ สงบ พุทโธ เบิกบาน พุทโธชื่นใจ มันไม่เหมือน คนไม่มีสตินะ คนไม่รู้จักทานโลภะโทสะโมหะออกเนี่ย ทุกข์ตลอด สังเกตได้ง่ายเราดูนักการเมือง อาจารย์ว่าพวกเราว่าเขามีความสุขไหม นะ ไม่มีนะมันจะเอาชนะกันตลอดเนาะ แล้วจะมีประโยชน์อะไรเงินเยอะๆตำแหน่งใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะ อันนี้พูดให้ฟังไม่ได้ไปกระทบ หรือไป ตำหนิใครหรอกให้เราเห็นเป็นภาพว่า ถึงเราจะทำบุญเยอะ มีเงินเยอะมีบ้านมีอะไรก็ตามทุกอย่างถ้าเราสงบใจไม่ได้ ยังไงก็ไม่สุขอาจารย์บอกได้เลยนอนก็นอนไม่หลับ ถึงไม่มีอะไรสักอย่างนะ ตื่นขึ้นมา ไหว้พระเล็กน้อย นั่งรวมให้ใจพุทโธพุทโธมันชวนให้คิดไม่เอาปล่อยมันไปเลย พุทโธสบาย ไปทำงานก็รู้สึกตัวไป เรื่องไหนสมควรคิดก็คิดมันได้เรื่องการงานแล้วก็หยุด เมื่อคิดแล้วก็ไม่คิดต่อ รู้สึกตัวไปเรื่อยๆ ถ้าต่างคนต่างดูจิตดูใจในครอบครัวเราไม่ทะเลาะหรอก คนไหนดูได้ไวคนนั้นก็จะสงบไม่มีปัญหา ปัญหาบางทีเรา ทะเลาะกับเพื่อนหรือใครก็ตามเนี่ย เราอาจจะอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา ความโกรธเนี่ยไม่มีใครห้ามมันได้นะ ถ้าปุถุชนนะ เมื่อมีเหตุกระทบโกรธทันที แล้วมันโกรธแล้วมันดับง่ายไหม มันไม่ง่ายนะ งั้นเวลาคนอื่นโกรธเราอยากให้เขาหายโกรธเนี่ย จะง่ายไหม แม้แต่เรายังหายโกรธไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละให้เห็นโทษของมัน ใครมาหายโกรธเราหายโกรธของเราก็พอแล้ว อันนี้เลยเล่าเสริมให้ฟัง <laughs> จะฟังธรรมเมื่อคืน เพราะว่างานกฐินเนี่ยเป็นงานสามัคคี เมื่อพระท่านได้กฐินนะท่านก็จะมอบผ้าให้องค์ใดองค์หนึ่งสามัคคีกัน ก็เป็นไปเพื่อความสามัคคีที่ท่านให้ภิกษุอย่าเพิ่งไปที่อื่นให้อยู่รับกฐินก่อนเนี่ย ก็เพราะว่าภิกษุบางรูปนี่จำพรรษากับเพื่อนแล้วนี่โกรธ จะรีบหนีอย่างเงี้ยมันก็หนีไม่ได้ต้องอยู่รับกฐินก่อน เมื่ออยู่รับกฐินมาทำงานร่วมกันโมทนาร่วมกันมันก็ค่อยปรับไปมันก็ดีขึ้นก็เป็นกิจกรรมทำลาย พยาบาทนะ ทำความสามัคคีให้เกิดขึ้น อันเราทานภายนอกทำให้ไว ทานภายใน ก็ทำให้เร็ว รู้จักให้อภัยก็ดีนะ จำไว้ว่าคนรักกันนะมันต้องให้อภัยกันได้ เราสังเกตตรงนี้เนี่ย บางทีสามีทำผิดก็ไม่เป็นไรหรอก ภรรยาทำผิดก็ไม่เป็นไรหรอกลูกทำผิดก็ไม่เป็นไรหรอกลูกก็ชอบอย่างนี้นะ ส่วนมากไม่ค่อยยอมกันเนาะ <laughs> ในโลกเนี่ยมันก็เลยชักจะมีปัญหา <laughs> ทะเลาะกัน ถ้าเราเข้าใจโลกเราก็จะอยู่โดยความผาสุก งั้นมางานกฐินเราต่อไปห้าม ไม่มีโทสะกลับไป ห้ามได้ไหม ไม่ได้หรอก มันมีให้รู้ทันเอาให้รู้ทันเอา เราต้องเข้าใจมันอยู่ด้วยกันก็เป็นอย่างนั้นแหละอยู่กับเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนอยู่กับครอบครัวก็มีปัญหา ลิ้นกับฟันนี่อยู่ด้วยกันยังกระทบ บางครั้งขบ บางครั้งกัดซัดจนเลือดไหล อยู่ร่วมกันฉันเธอพลาดไม่ว่าใคร ให้อภัยอย่าด่วนโกรธโปรดเมตตา เธอก็พลาดฉันก็พลั้งทั้งที่รู้ ผิดเป็นครูรู้ไว้ใช่จะด่า ปุถุชนนี่ย่อมเผยสติอ่อนปัญญา ธรรมดาที่ผิดไป ให้อภัยกัน อภัยแปลว่าไม่มีภัย อภัยแปลว่าทิ้งภัยออกไป ผู้ใดให้อภัยผู้นั้นไม่มีภัย ผู้ใดทิ้งภัยออกไปผู้นั้นก็เย็นเนาะ คนอื่นจะห่อไว้ก็เป็นเรื่องของเขา ปัญหามันอยู่ที่เขาไม่อยู่ที่เรา นั้นเรามาทำบุญกฐินเนี่ยให้เข้าใจอย่างน้อยดับไฟโทสะไฟราคะให้มันได้ ไฟปฏิฆะพวกเนี้ยกลับไปบ้านก็สบาย สงสัยลืมหมดแล้วมั้งอาจารย์ให้ ไป โยมแดงจำได้มากฐินปีแรกอาจารย์ให้คาถาอะไร ฮะ โยมไว้จำได้ไหม อาจารย์เคยบอกว่าครอบครัวไหนที่ ชอบงอแงกันระหว่างสามีภรรยาอาจารย์ให้คาถาไปท่อง หายเกลี้ยงทุกครอบครัวเลยแต่คนที่ทะเลาะกันน่ะไม่ได้ท่องคาถาอาจารย์ โยมเองจำได้ไหม โอ้ยลืมแล้วเดี๋ยวไปท่องกับเฮียสุชาติ เอาไหมล่ะคนข้างหลังไงลูกหลานที่มาทีหลังอ่ะ คาถาคำสองคำไปท่องเนี่ย ถ้าครอบครัวไหนทะเลาะกันเนี่ยอาจารย์จะขายวัดให้เลย <laughs> เอาไหม ท่องแค่เช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งไม่มีทะเลาะกัน งงแล้วบางคนงงไอ้คาถาอะไรศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเอาให้ก็ได้ยกเอาพนมมือขึ้น ว่าตามดังๆบอกรอบเดียวนะบอก มันไม่ขลังนะ พูดดังๆนะโยมเองก็พูดดังๆโยมเองก็พูดดังๆเราไปท่องเช้าครั้งเย็นครั้งกัน ถ้ากระทะเลาะกันมาลูกพูดอาจารย์ฟังอาจารย์จะขายศาลาให้ พอตื่นขึ้นมาเห็นหน้ากันก็ท่องว่า อ๋อลืมแล้ว <laughs> อ้าวนึกออกแล้ว พอเห็นหน้ากันก็ท่องว่า สวัสดีที่รัก เอาท่องที่สวัสดีที่รัก อันนี้ให้ท่องตอนเช้า แล้วก่อนนอนเนี่ย เรามองหน้ากันก่อนแล้วก็พูดว่า ราตรีสวัสดิ์ที่รัก ว่าราตรีสวัสดิ์ที่รัก เอาตอนเช้าว่า ตอนเย็นว่า โอมเพียงศักดิ์สิทธิ์แน่นะ เอามือลง